สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บใบโหระพากัน วันนี้จะไปทำเมนูง่ายๆทานกันอีกแล้วครับ แต่วันนี้มามืดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็มีครับ งามมากเลย เมื่อคืนฝนตกด้วยครับ เดี๋ยวเราไปเก็บ เก็บกันก่อน เดี๋ยวไปทำเมนูทานกันครับ มืดแล้ววันนี้ หลังบ้านมีเขียด มีเสียงเขียด ร้องด้วยครับ ช่วงนี้ฝนตกดีจังเลยครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูปลากัน วันนี้ได้มาเป็น ปลาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแพ็ค ประประมาณแปดร้อยกรัมเนาะ ผมจะไปซื้อแบบเป็นชิ้น มันไม่มีมันหมด เหลือแบบนี้มา ก็เลยเอาแบบนี้มาครับ มันมีประมาณสี่ชิ้นนะครับ อันนี้ผม ผมแช่ แช่น้ำไว้ เพราะว่าปลาเขาเขาฟิตมาเนาะ เดี๋ยวล้างน้ำเกลืออีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมของก่อนนะครับ เครื่องปรุงวันนี้ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ มีตะไคร้ มีข่า มะนาว หอมแดงนะครับ แล้วก็พริกสด มะขามเปียก เดี๋ยวเนื้อปลา เดี๋ยวผมจะ หั่นก่อนนะครับ ตอนนี้ ละลายน้ำไว้ละ เพราะเขาแช่แช่ฟิตมา จริงๆวันวันนี้อากาศจะไปซื้อ เนื้อปลาที่มันเป็นชิ้นๆที่เขาหั่นไปแล้วเนาะ มันก็จะสะดวกและง่าย เวลาเราเอามาทำอาหารเนี่ย แต่พอดีในร้านมันหมด ก็เลย เอาอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาหั่นเนาะ เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นแบบ ไม่ต้องเล็กมากครับ เอาแบบพอดีคำ แต่กะว่าจะเอาใหญ่ๆหน่อยคือเวลา กัดเนี่ยมันก็แบบ เต็มเต็มปากเน้นๆไปเลยครับ เดี๋ยว ขอตัวไปเตรียมของก่อนนะครับ วันนี้ใส่ข่าเยอะหน่อยนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ดับความคาวของปลาเนาะ ก็อีกแล้วครับวันนี้ ต้มปลานี่ก็เป็นเมนูครั้งแรก <laughs> ที่เคยทำ อย่าไปรอชมกันครับว่า สีสันหน้าตาจะออกมาประมาณไหน เดี๋ยวตะไคร้นี่ผมจะ ทุบแบบบุๆเอา กับอันนี้ครับหัวหอมแดง วันนี้ใช้วันนี้ใช้เป็นหม้อดินนะครับ ตั้งไฟกลางค่อนข้างแรงเลยครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บนึงนะครับ หม้อเริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ คนอร์ก้อนไปก้อนนึงครับ ต่อไปก็ตามด้วยเกลือนะครับ หอมแดง ข่าตะไคร้นะครับ ที่เลือกใช้เป็นหม้อดินวันนี้ก็คือเพราะว่า เดี๋ยวพอ ต้มเสร็จแล้วเนี่ยคือ ผมก็จะเอาไปอุ่นกินใน เตา เป็นเตาแก๊สปิกนิกนะครับเวลามัน เย็นแล้วแล้วก็เราอุ่นกินไปเรื่อยๆนะเพราะวันนี้ก็จะนั่งกินแบบเพลินๆเรื่อยๆไปยาวๆเนาะก็ ฉลอง วันเกิดให้ตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างเดือดดีก่อนนะครับ พวก หอมแดงข่าตะไคร้ก็เริ่มส่งกลิ่นหอมนะครับ ต่อไปผมจะใส่ มะขามเปียกนะครับ มะขามเปียกมันก็จะ มีความ เปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วนะครับ รสชาติมันจะออกมากลมกล่อม ส่งกลิ่นหอมแล้วครับ อืม อันดับแรกเราชิมน้ำซุปก่อนเลย ออกมาประมาณแนวไหน อืมมีความนัวครับ ต่อไปก็ตามด้วยเนื้อปลาที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ เต็มหม้อพอดีครับ นี้ผมก็จะปิดฝานะครับ ประมาณสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูกันว่า หน้าตาจะออกมาเป็นแนวไหน ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สิบนาทีนะครับ แล้วก็มาค่อยค่อยๆ ช้อนเอาฟองออกนะครับน้ำมันก็ได้ใสนะครับ เวลากินก็ได้ไม่คาว แต่ถ้าเกิด เราใส่พวกข่าตะไคร้ไปเยอะๆนะครับ ไม่คาวอยู่แล้วครับ เชื่อผม ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากครับ หอมเครื่องสมุนไพรเราใส่ไปมากครับ ครั้งแรกกับการ ต้มปลานะครับ <laughs> ปกติ เคยไปกินแต่ที่อื่น วันนี้ลองทำทานเองว่า ต่อไปผมก็จะใส่นี่ครับ พริกขี้หนูสวน พริกแบบนั้นมันจะหอมมากครับ อันนี้ผมทุบพอบุบุพอนะครับ เพราะเวลาเคี้ยวมันก็แบบ เผื่อบางคนไม่ชอบเผ็ดมาก บางคนแบบอยากกัด เม็ดพริกคือมันจะ มีความเผ็ดความหอมของพริกนะครับ เดี๋ยวต้มต่ออีกสักแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ปิดฝาไม่ได้ครับ <laughs> มันจะล้น ตอนนี้ จากที่น้ำเดือดแล้วเราใส่ปลาไปเนี่ยผมต้มมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ก็คือ ค่อยๆ ช้อนฟองเนี่ยออกไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวลองชิมน้ำมันก่อน อืมเนื้อปลาเลยครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองชิมน้ำดูก่อนครับ อืม กลิ่นของข่าตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกสดที่เราใส่ไปนะครับ กำลังดีนะครับ มะขามเปียกที่ใส่ไปนี่ จะออกเปรี้ยว และมีความหวานนะครับ เดี๋ยวขอขอชิมเนื้อปลาสักชิ้นหนึ่งนะครับ วันนี้แบบ ทำเป็นชิ้นแบบ พอดีคำนะครับ อืม อร่อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ ไม่ไม่ใช่สุดท้ายดิขั้นตอนต่อไปก็นี่ครับ ใส่ใบโหระพาเลยครับ ตอนนี้ ใส่ใบโหระพาไปแล้วนะครับ แล้วก็ปิดไฟเลยครับ ตะกี้กดถ่ายแล้ว กล้องมันไม่ถ่ายนะครับ ผมใส่ใบโหระพา แล้วก็ ข้าวคั่วไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวชิมรสอีกที โอ้โห หอมใบโหระพามากครับ ปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็น แบบไหนแต่คือแซ่บแล้วตอนนี้หอมมากครับ พริกสด ข่าตะไคร้ครับหอมแดง เพิ่มใบโหระพาไปอีก อืม พอแล้วครับ แซ่บแล้ว อืม ต้องลองอีกชิ้นครับ เนื้อปลานี่นุ่มมากครับ ไม่มีความคาวเลยครับ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ